สวัสดีค่ะ วันนี้กล้วยกับอารีฟก็จะมารีวิวกาแฟตุรกีนะคะ นี่มีทั้งหมด หกรสนะคะ ซึ่งกาแฟเหล่านี้นะคะ ก็จะสามารถชงได้ทั้งแบบร้อนแล้วก็แบบเย็นนะคะ วันนี้กล้วยกับอารีฟก็จะมาสาธิตให้ดูค่ะว่าเราเนี่ยจะชงแล้วก็รสชาติมาจะออกมาแบบไหนนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ เป็นรสมิ้นท์นะคะรสมิ้นท์นะคะ นี่เป็นรสส้มนะคะ อันนี้ก็เป็นรส kaymak ก็เป็นครีมนะคะ kaymak ครีมของตุรกีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรส ruby นะคะ ruby ก็คือจะเป็นช็อกโกแลตสีชมพูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรสมะพร้าวค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ โอเค What you want before อาริฟอาริฟอาริฟอยากจะเอาไหน
Ruby, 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 Ruby.
Ruby โอเค ruby อาริฟบอกว่าอยากจะเอารส ruby ก่อนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชงให้ทุกคนดูนะคะ เราจะมาชงทั้งแบบร้อนแล้วก็แบบเย็นนะคะ ทุกคน อันนี้นะโอเคค่ะ อ่า อาริฟจะเป็นคนชงนะคะ ดูดูดู
Which one?
<laughs> นี่นี่ อันนี้รส ruby นะคะ ข้างในเนื้อเขาจะเป็นแบบนี้นะ เห็นไหมเป็นออกครีมครีมนะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ อ่ะ อาริฟครับอันนี้นะอาริฟนี่ก็คือเป็นสองช้อนขนมหวานนะคะ ในแพ็กเกจเขาจะบอกไว้นะ หนึ่ง สองนะคะ อ่า มาเอ็มเอ็มร้อนใส่เลยครับอาริฟ ให้น้ำร้อนใส่นะคะ วันนี้เราก็จะมาในเอ่อสาวสาวบ้านนากับหนุ่มบ้านทุ่งนะคะ <laughs> ruby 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 <laughs> เป็นช็อกโกแลตสีชมพูนะคะ ทุกคนเห็นไหมช็อกโกแลตสีชมพูแม่แม่หอมอ่ะทุกเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะออกสีชมพูนะคะ ทุกคนก็ว่าเอาใส่น้ำตาลด้วยดีกว่านะคะมีใส่น้ำตาลด้วยนะคะเพราะว่ามันไม่ค่อยหวานทุกคน แต่ว่าโอเครสชาติมันก็คือมันหอมนะ มันหอมเหมือน What do you think?
Yum,
Smell.
smell.
What smell?
I don't know what some
And power power
flowers is sunflower.
มันเหมือนกลิ่นดอกไม้กลิ่นน้ำหอมอะไรสักอย่างหนึ่งอืม โอเค มา
Okay, nice.
มาแล้วคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำแข็งนะคะ เข้าไป ทำให้มันเป็นกาแฟเย็นนะคะทุกคน พูดว่ามันไม่ใช่ มันไม่เหมือนกาแฟ I think not coffee เลย Have coffee? You feel coffee?
No, I don't feel.
เออ
I don't feel coffee.
เขาบอกว่ามันเป็นกาแฟนะคะ มันเป็นกาแฟไหมเขาก็ไม่ได้บอกมันเป็นกาแฟนะ
Coffee, but I don't feel coffee.
Don't don't say coffee but
Coffee, Turkish coffee.
อ่าใช่ใช่ใช่มันเป็นกาแฟ แต่ว่าไม่ค่อยมีรสกาแฟเลยนะคะ
Hot good morning.
อาลีบอกว่า
Hot good morning.
ร้อนดีกว่านะคะ ร้อนดีกว่านะคะ แต่ว่าเย็นมันก็ไม่เลวนะ เย็นมันก็ได้อยู่นะ
For you?
I think okay good
Okay. Next.
cool too
Mm-hmm.
โอเคนะ What you want
Chocolate, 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 chocolate.
อ่า อาลีบอกว่าอยากจะเอารสช็อกโกแลตนะคะ รสต่อไปก็เป็นรสช็อกโกแลต ช็อกโกแลต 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 นี่นี่ เนื้อมันก็เป็นแบบ อุ้ย เนื้อก็เป็นช็อกโกแลตอ่ะรสช็อกโกแลตอ่ะ โอเคแบบนี้ มาสองช้อนคุณพูนเอารสมอ baby
A lot still baby.
โอเค baby เดี๋ยว not out hot เป็นยังไงนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้นะคะ อ๋อ สีมันก็ช็อกโกแลตอ่ะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นสีเข้มนะ not dark a lot
Yes.
หวั่นใจว่าอาจจะต้องเติมน้ำตาลอีกครั้งนะคะนี่โอเคชิ taste taste อืม ช็อกโกแลต baby but not ไม่หวานอีกแล้ว
Mm.
ไม่หวาน have you sugar ไม่หวานอีกแล้วกล้วยว่าไม่น่าจะหวานหมดทุกตัวเลยนะคะก็จะเป็นหวานน้อย ต้องเติมน้ำตาลทุกตัวทุกคน โอเค โอ้ว้าวว้าวว้าวครับอ่ะเพราะมัน ice coffee ช็อกโกแลต
Ice Turkish coffee.
ice coffee ได้ก็ช็อกโกแลตทุกคนอ่ะ
Mm, this good more. Cool.
อืม good for good
Yes.
yes อืม ตัวนี้ใช้ได้นะคะ อร่อยนะคะ โอเค next what you want
Portakal.
โพธาข้าวรสส้มนะคะรสส้มรสส้ม โอเค อืม มามาอุ้ย อันนี้เขาจะออกไอ้นี่หน่อยวะ
Smell?
อืม ใช่ smell ส้มเลยอ่ะ
Yes, something.
เนี่ยเขาจะออกเป็นเหมือนช็อกโกแลตนะคะเนี่ย ออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ ใส่ไปสองช้อน
Nine.
สอง
Some. I think some.
เดี๋ยวมาไหม <laughs>
Smell very a lot.
รสส้มนะคะรสส้ม อันนี้เป็นรสส้มนะคะรสส้มนะคะรสส้มนะคะ เหมือนไส้ออกเหมือนไส้ก็เหมือนไส้ไปนะคะ <laughs> ดื่มร้อนก็ได้ดื่มเย็นก็ดีนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดื่มไอตอนมันร้อนก่อน เป็นไงบ้าง อืม รสส้มเลย ส้มเลย
I think this yummy more.
อืม
I feel.
But everyone say this yummy ไหม
Ruby.
อืม
Everyone very like Ruby. You want that?
Yes ทุกคนคะไอกาแฟยี่ห้อเนี้ยขายดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนเขาจะมีขายขายที่บิมนะคะ ทุกคนเวลาที่กาแฟตัวนี้เข้ามาน่ะ จะหมดเร็วมากเลยนะคะ คือกล้วยก็ต้องไปตามหาไปรีบซื้อมานะคะ แล้วก็มีไม่ครบรสด้วยนะคะ แต่ละสาขาต้องไปตามหา ต้องไปวิ่งตามหาจนจนกว่าจะครบอ่ะ แล้วคือคนคนคนรีวิวน่ะบอกว่ารสส้มอร่อยที่สุดนะคะ มันก็อร่อยจริงๆ เพราะว่า เออมันเหมือน I you I you think come chocolate too? Yes,
Maybe.
baby say chocolate.
Yeah, it's chocolate.
Yeah. ช็อกโกแลตผสมส้ม
Chocolate. Yes.
เออใช่ ช็อกโกแลตผสมส้ม เขาแจ้งมาแล้วนะคะ ในซองนะคะ อืม โอเค ชิม อืม ได้ ได้ แต่ว่ามันก็ไม่หวานเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครชอบหวานเติมน้ำตาลนะคะ อืม
Die. Yeah, yeah, really yummy.
Yes ต้องลองนะคะ ต้องลองนะคะ
Yes.
กล้วยสงสัยมานานแล้วเนี่ยอันเนี้ยกล้วยอยากลองชิม มิ้นมิ้นนะคะมิ้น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 มา ปั๊บวิ baby mint and chocolate
Chocolate. Yes. Oh, chocolate.
เนี่ย มิ้นผสมช็อกโกแลตอีกแล้วนะคะ อ่า ทุกคนกลิ่นมิ้นหอมมากเลย เปิดมาเมื่อกี้ โอ้โหกลิ่นมิ้นแบบเลิศมากเลยนะคะ นี่ สีน้ำตาลเหมือนเดิมนะคะ มา
Yes.
Smell very a lot baby.
Mm.
หนึ่ง
Some.
สอง อืมหอมมาก หอมมากเลยอ่ะทุกคนกลิ่นมิ้นหอมมากเลยอ่ะ หอม หอมจังเลยหอมจังเลยมิ้นมิ้นมิ้นผสมช็อกโกแลตมิ้นผสมช็อกโกแลตนะคะขายเก่งมากนะคะขายเก่งมากนะคะ มีพร้อมขาย มีพร้อมส่งที่ไทยเลยนะคะ พร้อมส่งที่ไทยเลยนะคะ พร้อมส่งที่ไทยเลยนะ เดี๋ยวก็จะปักหมุด ปักลิงก์ไว้ให้นะ ปักลิงก์ไว้ให้นะ ไงฮะ
Some little you sick this some can drink it.
อาลีไม่เข้าใจอารมณ์
Can feel in the mouth.
รสมิ้นท์ผสมช็อกโกแลตนั่นแหละ ไอ you feel ice ไหม cool ไหมทุกคนกินแล้วเย็นมาก กินแล้วเย็นสดชื่น เลิศเลิศกินแล้วเย็นอืม I forget ice
Yes.
ทุกคนคุยก็ว่าเนี่ยมิ้นท์รสมิ้นท์อร่อยนะ แต่ว่าอาริฟเขาอาจจะไม่ชอบนะคะ เพราะว่าเขาไม่ไม่เคยกินเครื่องดื่มที่มันมีรสเย็น <laughs> ดื่มแล้วเย็นเลยทุกคนกล้วยว่าอันนี้ก็เลิศ อันนี้ก็เลิศมาเลิศมาก
Waiting not close.
ใครใครดื่มแล้วแบบว่าเขาเรียกอะไร ใครเจ็บคอนะ ดื่มแล้วแบบโล่งคอเลยนะคะทุกคน You want taste?
Yes.
อืม
Good.
I know you don't like นะ Same as I say you don't like.
No, good still.
You like still?
Yes.
อืม Okay, next. What do you want?
You see?
เอารสนี้ก็เลยก็แล้วกันรสมะพร้าวเอาไว้ตอนสุดท้ายแล้วกัน
Kaymak.
ใครหมัก not uh not don't have chocolate
Not chocolate. Don't.
คลายหมักเป็นครีม what คลายหมัก baby ครีม what
With suit, I think, make, you understand?
animal cream อืมครีมคลายหมักของตุรกีนะคะ
No, you know, right?
Yes.
Some no, but it's not no, you understand?
Yes. Milk เลย not milk not milk
With milk, milk. Not milk too, this kaymak, but with milk made, you understand?
คลายหมักนะคะ เป็นไขมัน
Some yogurt style.
Yes, fat ทำยังไงไขมัน
Mm.
เป็นไขมันดีนะคะทุกคน อ่ะ มา
This I think I don't like.
คลายหมักมันจะมีเป็นแบบครีมคลายหมักนะคะทุกคน ที่มันเป็นเหมือนครีมชีสอะค่ะ
Mm.
ถ้าคนซื้อผิดนะ เดี๋ยวจะซื้อเป็นครีมคลายหมักกล้วยเคยซื้อผิดนะคะกล้วยคิดว่ามันเป็นครีมชีสแต่ว่ามันเป็นครีมคลายหมักนะคะ เอามาทากับขนมปัง
Some little margarine.
Yes, I buy wrong, you don't remember?
Yes.
อ่ากล้วยบอกว่ากล้วยซื้อผิดกล้วยเคยซื้อผิดครั้งหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นกล้วยก็เออจำเลยทีเนี้ย But uh what you eating same you don't same แต่รสชาติมันก็คล้ายๆกันนะคะ
Some kaymak feel some margarine feel, you understand?
เอ่อมันจะเหมือนอาลีบอกว่ามันจะคล้ายๆกับมาการีนนะคะไข่หมักอ่ะ
This strong I
อืม
kaymak strong I
อืม
Not nice.
ก็เป็นครีมอ่ะ อืม ครีม อุ้ยหวานด้วยนะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็หวานนะเนี่ย มา มันหวานอยู่แล้วนะ ก็เป็นครีมอ่ะเนาะ รส อาริบอกว่าอาริไม่น่าอาริไม่ชอบนะคะ เพราะว่าอาริมันกลิ่นมันแรงเกินอาริบอกงี้
I want the coconut.
yes แต่ถ้าใครชอบแบบพวกครีม ไม่แย่นะทุกคน ก็ดีนะ ดีนะเนี่ย ดี ดีเลย มันอาจจะแบบว่า มันแล้วแต่คนอ่ะ อืม โอเค อาริฟสงสัยมาก อาริฟสงสัย ในความ coconut นะคะ มะพร้าวนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ
You don't like it, right? Coconut?
I tell I want I say you don't like baby อ่ะ นี่นะทุกคนเป็น coconut เป็นมะพร้าวเลยนะคะ มะพร้าวล้วนเลยนะ เอา baby why why เอ่อ this don't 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 say don't have
Don't have chocolate.
ทุกคนเขาบอกว่าไม่ได้ผสมช็อกโกแลตแต่ว่ามันก็เป็นสีน้ำตาลคล้ายๆ มันเหมือนจะมีช็อกโกแลตผสมนะ เนี่ย แต่เขาบอกว่าไม่มีช็อกโกแลตนะ อ่ะ โอเค สงสัยครับ สงสัยอะไรสงสัยหนึ่ง
Some.
สอง หนึ่งสองวิน not หนึ่งสาม
But you can have two, two spoon.
กุ้ยใส่เยอะนะคะ ต้องใส่เยอะๆนะมันถึงจะแบบข้นๆอาริฟเนี่ยมันเหมือนผสมไอ้ช็อกโกแลตเลยทุกคน เพราะว่ามันมันสีมันเข้มเนาะ แต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าผสมช็อกโกแลตนะรสมะพร้าวนะคะรสมะพร้าว
Mm, smell good.
อาเซมะพร้าว
มะพร้าว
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 อืม
I think.
อาริฟชอบนะคะโอ้ทุกคนก็ว่ามันเหมือนมัน I feel same chocolate have
Yes, little maybe have.
อืม ทุกคนก็ว่ามันมีช็อกโกแลตนะ มันมีช็อกโกแลตจริงๆ แต่เขาไม่ได้เขียน อ่ะ อ่ะ มันเหมือนมันจะมีเกล็ดมะพร้าวด้วยนะ มันจะมีเกล็ดด้วย โอเคค่ะทุกคน แล้วก็รีวิวกาแฟตุรกีหกรสชาตินะคะ ของพวกเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะอยากลองกันนะ ถ้าใครชอบนะคะ อยากจะอุดหนุนกล้วยกับอาริฟนะคะ เดี๋ยวกล้วยจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อย่าลืมไปลองกันให้ได้เลยนะ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อน ไปก่อนแล้วนะคะ
Bye bye.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ